คักโพดแล้วนี่ ว่า ม่วนบ่น้อย ม่วนบ่ฮีแฮน คักโอ้ย โอ้ยสู น้ำคือร้อนแท้ จะได้ไม่ไปบ่ทันนะฮะเดี๋ยวเขาเปิดนะ อย่าลงไปเลย ปล่อยแต่ป๊อกน้อยนะลงไป ปล่อยแต่ป๊อกน้อยนะมันลงไปผู้เดียวมัน ไปใช่ละ พี่มาพี่ สบายดีพี่น้องวันนี้ก็พาเด็กๆลูกๆหลานๆมาเที่ยวสวนน้ำนะพี่น้องเนาะ จุดที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็น ทะเลเทียมพี่น้องเอ้ย สวนน้ำสุรินทร์สุขนะพี่น้อง อยู่หลักที่เท่าใด หลักที่สิบหกสิบเจ็ดบ่ ที่สิบห้าสิบหกบ่บ่ฮู้ ว้า แต่สิบ่คัก อีแม่เด้
แม่การนี้ แม่การนี้ไปเด้อ มากเลย
เย้ยเอ้ย
มันจะได้ช่วยเลย
น้อยมึงเล่นอยู่บ่อนนี้แหละน้อยเอ้ยบ่ต้องลงไปบ่อนเลิก
ป้าร้านจมน้ำ
เฮ็ดคักอะไรพี่น้องเอ้ย
บ่น่าเห็นชื่อไปเดียว
ปูกระเบื้องคักแน่เนาะ ปีแล้วนี่ก็มาปีแล้วนะ
เนี่ยตอนไปเท่าไหร่
ปีแล้วนี่คนหลายๆปีแล้วนี่ น้ำจนขุ่น ปีนี้เฮามาแต่หัวปีเด้เออบ่บ่แม่นเฮามาก่อนในปีนี้ สงกรานต์ปีนี้เฮามาก่อนมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์แม่นบ่ ก็จั่งใดก็ขอให้มีความสุขอ่ากายสบายใจกันเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามตลอดมา ตั้งแต่ ตั้งแต่พู้นจนฮอดมื้อนี้เนาะ ขอบใจหลายๆ ติดตาม น้อยแม่มึงอั่นมาจักเทื่อแหละ
สอง
โอ้
สองเถื่อพี่น้อง
อย่าไปนะซูกูฮ้อนเด้
พ่อเฮ้ยให้ลูกมันเป่า
กูฮ้อนซู กูขอห่มแหน่อย่าไป
เฮาก็ย่านคลื่นคือกัน
ลอยน้ำบ่เป็นไผตายห่าน้องซะเด้อ
คลื่นมาเฮากับป๊บเลยเนาะ
มึงกลับไปเพื่อป๊อกน้อยนะแคท
ว่าเอ้ยคลื่นมาเอากูน่ะเด้อกูลอยน้ำบ่เป็น
<laughs>
ถือแก้วเทน
อืม ถีบยันกับมึงสิเอาบ่ผัวมันน่ะ ห่าน ถ้าผัวมันหล่อมึงจังถีบ เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว
ป๊บแล้วพี่น้อง
เอาจะขึ้นไปหยัง
เอาป๊บเลยคลื่นมาให้เนาะ
อ่าป๊อกน้อยเฮ้ยตอนสิไปไส ตัวอยู่นี่แล้ว อย่าให้มันลงไปเลิกกับมันเล่นนะในเราเช่น <coughs> เด็กหน่อยหนีก่อนวะ <laughs> พาเด็กหน่อยหนีก่อน เออมันมาแหงมันสัตว์ไปเลยได้เด็กหน่อยนะ พากระลุมลงมาแบบนี้ ส่งสัญญาณที่เปิดคลื่นแล้ว อ้าวแหงกระบอยาน <laughs> พาลงไปเล่นพูโรดเป็นใหญ่พู <laughs> นี่เขาลงมาเบิร์ดหนึ่งเขาเจ้าก็เปิดแล้ว ใส่ละอีแม่ อีสาครเด้ แล้วแล่นมาแล้วอีนางมึง เอ้า โอ้ ย้านบ่ทัน ย้านบ่ทันคลื่น ใส่น้ำมึงเอ้ยพู้น โอ้ ย้านบ่ทันคลื่น
แม่จับ
เริ่มแล้วนะนะมาเลยเด้อนะ
แม่จับตัว มึงได้คืนมาเลยนะ
จับไว้เด้อจับไว้เด้อ
แม่จับ
<laughs> โอ้ อยู่เทิงไปเนี่ยก็แห้งกว่าเนาะ เออมันแห้งกว่าอยู่ลุ่มเนี่ยนี่นะ อ้อ อ้อ <laughs> มันแห้งกว่ามันแห้งมันแห้ง อ้าย สายปอกหน่อยเด้ อ๋อ <coughs> ผู้นี้สาครแห้งกะมังผู้นี้นาวเออ <laughs> พี่อยู่ทางล่างนี่ก็แห้งพี่น้องพวกผู้ผู้มันสาดเขา อ๋ออ๋อโอ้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  อีแม่อีกซะเนาะ โอ้ย อืม เต็มกล่องกูเบิร์ด โอ้ โอ้สาก <laughs> มาตีแอลกู ตีแอลกูตุ่มโลด โอ้ อีแม่ไปใส่วะ เอาโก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  เออมันแห้งเลยทางฝั่งเลยนะโอ้โหโอ้โหโอ้ โห โอ้ อืม โอ๊ย กล้องไปละบัดนี้กล้องไปสุทิพย์เด้อ เอ๊บ ระวังเด้อระวังพลาดเด้อ ระวังพลาดระวังพลาด เออเห็นอีแม่ละ เรียกผมแวบๆอยู่ เจอหน่อยสิแล้ววะ น้อยน้อยน้อย เออ น้อยลูกแม่ ลูก เออ ถึกใจเพิ่นแล้วนี่ โอ้ยน้ำร้อนเด้ โอ้ย อ๋อ เห็นลูกหลานมีความสุขก็ดีใจพี่น้อง รับปากเขาแล้วว่าสิพาเขามาก็เลยพามาซะ มันแล้วคันบ่พามานี่จบเลยนะใจจริงแล้วเราก็บ่ได้อยากมาดอก ด้วย อิหยังเกาะ หลายๆปัจจัยหลายๆอย่าง ใจ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น คักขนาดเลย เอา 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 ก็สิโคมไปแหล้วเนาะ เออ มาแล้วอีสาครบ่เห็นมัน พู้น มันแฮ่งก็มาก พู้น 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 โอเคพี่น้อง เราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม สุขสันต์วันสงกรานต์ สบายดีปีใหม่ลาว ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี